สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับดูดวงกับธรรมบารมีนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวงในส่วนของ สิบสอง ราศีนะครับนะ เหมือนที่เราดูกันทุกๆเดือนอยู่แล้ว เดือนนี้เราก็เข้าสู่เดือนที่สองแล้ว ซึ่งเป็นเดือน กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ของท่านที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันในเดือนนี้ว่าชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ดวงชะตาของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรักโชคลาภและสุขภาพของท่าน จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ แอดมินขอให้ชาวราศีกันย์นะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็มาเตรียมเปิดไพ่ดูดวงกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนี้นะครับ ก่อนแอดมินจะทำการเปิดไพ่ขึ้นมาก็ขออวยพรสำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านจงสำเร็จสมดังปรารถนาทุกๆประการ ในสิ่งที่ท่านตั้งใจในสิ่งที่ท่าน คาดหวังคาดหวังเอาไว้นะครับขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะ ทั้งหน้าที่การงาน การเงินความรักโชคลาภและสุขภาพนะครับ เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลย ไพ่ใบแรกในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์คือไพ่ ไพ่ The Emperor ไพ่ The Emperor กุมภาพันธ์นะครับ ไพ่แห่งผู้ยิ่งใหญ่ ไพ่แห่งพระจักรพรรดินะ ไพ่ใบนี้นะครับ เดือนนี้นะ แอดมินบอกเลยว่าเรื่องของการงานก็ดีนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงมาก ไพ่พระจักรพรรดิเลยนะ ตัวคุณแอดมินว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ แอดมินไม่รู้ว่าระบบการทำงานไม่ว่าจะเป็นในวงของราชการก็ดี รัฐวิสาหกิจหรือเอกชน อันนี้แอดมินขออนุญาตพูดโดยรวมมาเลยกันนะครับนะ ตัวคุณนะครับจะได้รับการเพ่งเล็ง เพ่งเล็งในเรื่องดีนะ จากผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายราชการนะ คนทำราชการก็ดีรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนก็ดีนะครับ ตัวคุณน่ะ จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นแน่นอนเขาเรียกว่า คุณจะเจริญเติบโตในเส้นทางนะครับ สายอาชีพที่คุณประกอบอยู่ ถ้าบางคนเนี่ย รับราชการนะครับ เป็นตำรวจเป็นทหารก็ดีหรือ อ่าเนี่ยเป็นอ่ะยกตัวอย่างแล้วกัน เป็นตำรวจทหารแล้วกันนะครับ เขาเรียกว่าเดือนนี้นะ จะมีการ วางตัวคุณเป็นว่าที่และสมมติว่าตัวคุณเนี่ยรับราชการเป็น นายตำรวจยศ ร้อยตำรวจเอกใช่ป่ะเขาเรียกว่าผู้กองนะ อ่าอ่าใช้ชื่อนะอ่า อ่าคุณ อ่าคุณเอกนะเดี๋ยว อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้คุณเตรียม รับตำแหน่งใหม่นะผมจะเสนอชื่อคุณไปให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขานะครับอาจจะปรับจากร้อยตำรวจเอก ขึ้นเป็นระดับพันตำรวจตรีเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนสารวัตรกองปราบหรือคุณอาจจะได้ไปคุมสอนอใดสอนอหนึ่งก็ได้หรือถ้าคุณทำงานในฝ่ายของเอกชนบริษัทนะครับจากที่คุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยนะครับอาจจะ ได้รับการเลื่อนเป็นระดับผู้ช่วยผู้จัดการหรือเป็นรองผู้จัดการก็ได้บางคนในระดับผู้ช่วยแล้วอาจจะขึ้นเป็นระดับผู้จัดการเลยก็ได้ตรงนี้เขาเรียกว่า มันเป็นไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งการเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าคนนายคนหรือบางคนนะครับ เป็นผู้ประกอบการนะครับธุรกิจการค้านะครับทำอะไรอย่างก็แล้วแต่ในเดือนนี้นะเขาเรียกว่าผลประกอบการความสำเร็จทางด้านธุรกิจเนี่ยถือว่ามันจะมีเข้ามาสูงมากตัวคุณอาจจะได้รับการ เลื่อนขั้นเสนอเป็นผู้ประกอบการดีเด่นไปรับรางวัลอะไรก็แล้วแต่มันจะมีใช่ไหม หรือ ในเดือนนี้คุณอาจจะ มีโปรเจกต์ในการขยับขยายกิจการขยายสาขางานให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นหรือเรียกว่าขยายแฟรนไชส์ก็ได้มันเป็นไปได้หลายแบบแต่เขาเรียกว่า The Emperor ขึ้นมาเขาเรียกว่า ไพ่ใบนี้มันชัดเจนสำหรับนะครับคนทำงานว่าหนึ่งตำแหน่งหน้าที่คุณต้องได้ยศถาบรรดาศักดิ์มันต้องเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับความสำเร็จปัญหาอุปสรรคต่างๆ The Emperor เรียกว่าเป็นไพ่ของผู้มีอำนาจวาสนาเป็นผู้มีศักดิ์มีบารมีนะครับตรงนี้ แอดมินก็ขออนุโมทนาแล้วก็ยินดีสำหรับ ใครหลายคนด้วยนะครับที่กำลังแบบได้เลื่อนขั้นด้วยตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นวงราชการก็ดีวงงานเอกชนก็ดีนะเรามาดูกันใบที่สองต่อ ใบที่สอง ไพ่ สามไม้เท้าอ่ะเหมือนกันเรามาคุยเรื่องงานก่อนนะครับไพ่สามไม้เท้าอันนี้เกี่ยวเรื่องของการรอคอยนะการคาดหวังนะครับสามไม้เท้านี้คุณจะรับข่าวดีในเดือนนี้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องงานตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะครับหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับเปลี่ยนเงินเดือนที่ได้มากขึ้นมาหรือการลงทุนลงแรงทางด้านธุรกิจที่คุณที่คุณได้ วางเงินลงไปลงทุนลงไปเนี่ยมันจะมีผลตอบรับกลับมาเป็นที่น่าพึงพอใจแก่ตัวคุณอย่างมากนะครับแต่แอดมินขอเน้นสำหรับชาวราศีกันย์ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่แล้วกันนะตรงนี้พอไพ่ใบแรก The Emperor ขึ้นมาเนี่ยไพ่พระจักรพรรดิเนี่ยมันบ่งบอกว่าไพ่ใบนี้มันจะหนุนนำมันจะหนุนนำนำพาความสำเร็จมาเนี่ยข่าวสารที่คุณรอข่าวสารที่คุณคาดหวังอยู่สามไม้เท้าเห็นไหมมันจะได้กลับมาคุณเอกแล้วกันเนี่ย ตอนนี้คุณได้ตำแหน่งแล้วนะเตเป็นว่าที่แล้วเออเดี๋ยวไปเลี้ยงฉลองกันหน่อยนะครับนะอีกไม่กี่เดือนก็มีการปรับยศเป็นพันตำรวจตรีแล้วอ่าคุณ อ่า อะไรดี นางสาวคนนี้นะครับนางสาว เอ อ่าเดี๋ยว ทางบริษัทจะปรับให้คุณเป็นรองผู้จัดการนะอ่าคุณทำงานเป็นผู้ช่วยมาก็มีผลงานมีมามากมายแล้วก็ถือว่าโอเค เตรียมรับตำแหน่งล่ะนู่นนี่นั่นเนี่ยไอสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นที่คุณในเดือนนี้ถึงแม้ว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่มีการเลื่อนขึ้นไปแต่ว่าคุณได้เป็นว่าที่แล้วนะครับได้ได้ได้เป็นตัวเก่งแล้วที่จะ ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับเรื่องตำแหน่งที่สูงขึ้นความเจริญก้าวหน้าต่างๆนะสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ มันจะเห็นผลในเดือนนี้นะครับถ้ามีการเลื่อนตำแหน่งหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันเป็นความเจริญก้าวหน้านะครับแอดมินขอให้ชาวราศีกันย์ช่วยคอมเมนต์ในใต้ เอ่อในใต้คอมเมนต์ YouTube นี่นะนะแอดมินจะได้เออฟังแล้วเป็นกำลังใจหรือว่าไอสิ่งที่แอดมินทายและบอกกล่าวไว้เนี่ยนะมันมีแนวโน้มมีสิ่งที่ถูกต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับนะ เรามาดูกันต่อใบที่สาม ใบที่สามมาอีกแล้วเศร้าอะไรเอ่ยนะชาวราศีกันย์ The Moon นะ ไพ่แห่งดวงจันทร์พระจันทร์ร้องไห้เนี่ยนะครับบรรยากาศเศร้าสร้อยเหงาหงอยเออมีอะไรในใจเอ่ยนะไม่สบายใจกุ้มใจหรือว่า อกหักนะครับนะตอนนี้นะ เรื่อง บางเรื่องที่มันเป็นอดีตสำหรับคุณนะครับที่มันเคยผ่านมานะเรื่องแย่ๆแอดมินจะพูดหลายๆครั้งเลยนะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคุณคุณมีเรื่องที่เป็นปมในใจ มีเรื่องที่เป็นปัญหาในใจอยู่ตอนนี้แอดมินอยากให้คุณ อยากความเอ่อความปรารถนาของแอดมินนะอยากให้คุณรับแต่พลังงานดีๆเข้ามานะครับตอนนี้ไม่อยากให้คุณรับพลังงานลบเลยตอนนี้สิ่งดีๆมันกำลังเกิดขึ้นแล้ว Emperor เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่แห่งการเจริญเติบโตไพ่แห่ง อำนาจวาสนาบารมีเจ้าคนนายคนกำลังเกิดกับคุณนะครับตรงนี้หน้าที่การงานคุณกำลังไปได้ดีนะไอ้สิ่งเก่าๆที่มันเป็นปมในใจคุณเนี่ยแอดมินไม่รู้นะอาจจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แอดมินอยากให้คุณอ่ะ พยายามถอยมันออกมาและก้าวข้ามมันไปให้ได้นะครับนะตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนึกคิดภายในใจความกังวลใจความไม่สบายใจในบางเรื่องที่มันอยู่ในใจคุณนะครับตอนนี้คุณต้องคิดแต่เรื่องดีๆนะคิดอะไรที่เป็นเรื่องเอ่อเป็นพลังงานบวกอย่าคิดอะไรที่เป็นแง่ลบนะครับนะ โลกของเราแอดมินพูดไว้หลายครั้งแล้วว่ามันเต็มไปด้วยพลังงานพลังงานด้านลบพลังงานด้านบวกแอดมินอยากให้คุณรับพลังงานบวกเข้ามามากกว่าไอ้พลังงานด้านลบอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปนึกถึงมันนะ พยายามปล่อยวางนะครับไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาอธิษฐานบารมีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองคุณขอให้คุณเจอในสิ่งที่ดีๆนะครับอย่าเครียดนะสู้ๆกันไปชีวิตอ่ามันต้องดิ้นรนแอดมินก็หวังว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นปมในใจของคุณอยู่นะขอให้คุณผ่านสิ่งนั้นไปได้และ ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญและความสุขสมหวังในชีวิตของคุณเนี่ยคือสิ่งที่แอดมินหวังเอาไว้นะครับนะ จากใจเราก็ติดตามกันมาเยอะนะขาประจำแอดมินก็รู้ๆอยู่นะครับติดตามก็เนี่ยปีที่สามแล้ว ใบที่สี่ The Magician เออช่วงนี้ไพ่ใบนี้ออกมาเกือบทุกราศีเลยเห็นไหม ตัวคุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะชาวราศีกันนะครับเป็นคนที่ ถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตที่จะได้มาในอนาคตเนี่ยคุณไม่ใช่ได้เพราะจากการใช้เส้นใช้สายเลยนะครับ ตัวคุณได้มาจากความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ของคุณเองที่มันกลั่นกรองให้คุณแข็งแกร่งเพราะตัวคุณเนี่ยเขาเรียก The Magician ไพ่นักเวทเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีการอ่านเขาเรียกว่าเป็นคนที่ มองอะไรได้เฉียบขาดนะครับเป็นคนรู้เท่าทันคนนะครับสามารถเอาประสบการณ์ตรงนี้มาคอยปรับปรุงตัวเองมาคอยปรับปรุงคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งธุรกิจกิจการส่วนตัวหรือ องค์กรที่คุณทำงานอยู่เอาไปใช้ในการบริหารได้ตรงนี้เขาเรียกว่าคุณได้แสดงศักยภาพนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยคนรอบข้างก็ดีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าคุณก็ดีเขาก็คาดหวังเอาคุณว่าต่อไปเนี่ย เอ่อตัวคุณอาจจะเป็น คนรุ่นใหม่ที่นำพาองค์กรนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ในตรงนี้ ใครหลายคนที่คาดหวังกับคุณนะในตรงนี้เรื่องงาน เปิดมาตอนนี้คือสี่ใบนะครับยังไม่เห็นชัดเรื่องของความรักนะแต่เรื่องการงานกับการเงินของคุณนะกับตำแหน่งที่มันจะสูงขึ้นเนี่ยมันเห็นชัดมากๆเลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้เรามาต่อกันไพ่ใบที่ห้าเลย ใบที่ห้าไพ่ Page of Wands ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะเด็กถือไม้เท้าอันนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของ บริวารผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุตรหลานนิดนึงนะครับ เด็กถือไม้เท้านะมันจะเบาหน่อยเขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาก็ถือว่าคุณมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีคอยเชื่อฟังนะ เวลาคุณ control หรือพูดอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะเอานำไปปฏิบัติ ไอเด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันจะดีนะถ้าเป็นเด็กถือดาบเนี่ยแอดมินจะดูหลายครั้งว่าถ้าเด็กถือดาบเมื่อไหร่เนี่ยดื้อเงียบ ดื้อเงียบนะครับเป็นคนที่ดื้อ เวลาใครพูดอะไรอะรับฟังแต่ไม่ทำตามแต่ถ้าได้เป็นเด็กถือไม้เท้าเขาเรียกว่าเออ บุตรหลานเขาเรียกว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องของบุตรหลานนะครับอยู่ในโอวาทบริวารก็ค่อนข้างจะเชื่อฟังคำสั่งดียำเกรงต่อตัวคุณเขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ย มีอำนาจมีบารมีสามารถ control คนได้สามารถสั่งการคนได้ให้คนอยู่ใน ในคำสั่งนะในในคำสั่งในหน้าที่ที่ที่คุณต้องรับผิดชอบและให้เขาทำตามเนี่ยนะครับจะดีถือว่าบริวารไม่มีปัญหาอะไรบุตรหลานนะครับสำหรับคนที่มีบุตรหลานก็ถือว่าบุตรหลานอยู่ในโอวาทเชื่อฟังนะครับถึงแม้อาจจะมี งอนแง่ตามวัยของเขาบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะกลับมาอยู่ใน ในร่องในรอยในกรอบที่คุณวางเอาไว้แต่ก็อย่าไปกดดันอะไรเขามากนะนะครับให้เขาเป็นตัวของตัวเองให้บุตรหลานของคุณเป็นตัวของตัวเองนะครับให้เขามีความคิดของตัวเราเองบ้างเป็นตัวของตัวเองเว้นแต่ว่า เขากำลังเดินในเส้นทางที่ไม่ถูกต้องเส้นทางที่ผิดเนี่ยคุณค่อย ไปเสนอแนะสั่งสอนเขานะครับนะตรงนี้เรามาต่อกันไพ่ใบที่หก The Fool อ่า มนุษย์เจ้าสำราญนะครับช่วงนี้คุณเข้า happy หลั่นล้านะมันก็จะมีบางช่วงบางเวลาสำหรับเออช่วงนี้เราเศร้าเว้ยอ่าไปฉลองกันนิดนึง The Fool ขอเตือนนะครับ The Fool ช่วงนี้อ่าคุณเที่ยวได้สนุกสนานเฮฮาได้แต่ก็พยายามระมัดระวังเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับก็ต้องระวังตัวเองนะ The Fool มันมีไพ่ขึ้นมาก็เรียกเรื่องของการมีเรื่องมีราวการทะเลาะเบาะแว้งจะเกิดขึ้นมานะครับจากความประมาทนะเช่นว่าคุณอาจจะไป แดนไปดิ้นที่ไหนก็แล้วแต่ไปเที่ยวที่มีคนมากๆเนี่ยนะครับอาจจะไปแบบ ไป เผลอเขม่นมองหน้ามองตากันเกิดการหมั่นไส้กันและกันระวังจะมีเรื่องมีราวเดือนนี้นะอันนี้แอดมินก็ขอเตือนเอาไว้นะครับแล้วก็การใช้ชีวิตก็อย่าลั้นลาจนเกินไปนะสำหรับบางช่วงบางเวลาบางคนนี่นะก็ อย่าประมาทและกันในการใช้ชีวิตเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ ระวังเรื่องของการเขม่นกันมองหน้ากันแล้วก็ มีเรื่องการกระทบกระทั่งเรามาระวังนิดนึงนะครับสำหรับ The Fool นะ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่าผ่านนะ ไม่ได้ค่อยไม่ไม่ไม่ได้มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงอะไรมากไปเคลียร์เรื่องนี้เรื่องไพ่ The Moon เนี่ยนะครับเรื่องของสภาวะจิตใจของตัวคุณเองนะไปเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับนะ พยายามก้าวข้ามสิ่งที่มันทุกข์ใจคุณไปให้ได้มาต่อใบที่เจ็ด Six of Wands ไพ่แห่งความสำเร็จเห็นไหมหกไม้เท้าตรงเนี้ยนะ อนาคตอันใกล้นี้นะครับคุณได้เห็นผลแน่นอนนะธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะเจริญเติบโตไปได้ดีนะครับ งานสายอาชีพที่คุณประกอบอยู่หรือกิจการใดก็แล้วแต่นะครับราชการก็จะมีการเจริญเติบโตตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นมีการเฉลิมฉลองหกไม้เท้าจะตามรูปคุณดูตามรูปไปนะอัศวินขี่เกราะนะอัศวินสวมเกราะนั่งบนหลังม้านะแล้วก็จะมี ไม้เท้าล้อมรอบตรงนี้มันคือความสำเร็จนะครับการเฉลิมฉลองความยินดีพ่อแม่คุณก็ภูมิใจคนรักคุณก็ภูมิใจด้วยตรงนี้นะครับจะมีการเฉลิมฉลองตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆขึ้นมาตรงนี้การันตีได้เลย การงานคุณปังแน่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้แอดมินไม่ได้มั่วนะแล้วก็ไม่อวยด้วยไพ่ว่ายังไงก็ว่าตามนั้นเสียก็ว่าเสีย ดีแล้วก็ว่าดีใบที่แปด Knight of Swords นะขยันขันแข็งต่อสู้อัศวินนะกำศึกนะ เงื้อดาบฟาดไม่ยั้งเลยลุยบู๊ไปทุกที่นะครับความสำเร็จมาแน่นอนเป็นคนขยันขันแข็งต่อสู้อดทนแต่ข้อเสีย อย่าอารมณ์ร้อนอย่าหัวร้อนง่ายในเดือนนี้นะครับแล้วก็ระวังเรื่องการมีเรื่องมีราวด้วยตัวคุณเนี่ย ชาวราศีกันนะบางช่วงก็เย็นนะแต่เดือนนี้รู้สึกว่าสภาวะอารมณ์ของคุณมันจะร้อนๆอยู่เหมือนกันนะใครพูดจาเข้าหูไม่ได้เนี่ยกูพร้อมปะทะเลยมันเป็นอย่างนี้นะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็พยายามใจเย็นๆค่อยพูดค่อยเจรจานะครับอย่าใจร้อนนะเรื่องงานกำลังไปได้สวยแล้วนะครับอย่าให้เรื่องอารมณ์มุทะลุดุดันต่างๆมาทำให้การมาทำให้ตัวคุณถูกมองไม่ดีทำให้คุณถูก discredit นะถูกอะไรต่างๆนานาถูกประนามถูกต่อว่าอย่านะครับนะเตือนเอาไว้ ใบที่เก้า Six of Cups นะ ตรงนี้นะครับก็ บอกไว้เลยความรักนะเดือนนี้สำหรับคนโสดก็ดีนะครับก็จะมีความรักดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ทั้งรักใหม่รักเก่าหกถ้วยนะไม่พ้นแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งคือนอกจากความรักที่จะมีเข้ามาแล้ว คนเก่าที่เคยเลิกลาหย่าร้างกันไปเคยจบกันไปไม่ว่าจะจบแบบ จบกันอย่างไม่สวยก็ดีหรือจบกันแบบเลิกลากันด้วยดีนะครับอาจจะเป็นเลิกกันไปเป็นเดือนๆแล้วเป็นปีๆหลายปีแล้วมันจะมีเหตุปัจจัยให้คุณกับเขาเนี่ย โคจรมาพบเจอกันอันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณจะเลือกแล้วว่าจะ return ไหมหรือว่าจะไม่เอา เป็นแค่เพื่อนกันนะเราก็ก้าวหน้า ก้าวต่อไป รอรับคนดีๆเข้ามาในอนาคตดีกว่าตรงนี้มันจะมันจะมีทั้งคนใหม่นะที่จะเข้ามาแล้วก็ ความรักครั้งเก่าของคุณจะกลับเข้ามาด้วยนะครับอยู่ที่คุณว่าจะเลือกแบบไหนนะครับนะตรงนี้แอดมินก็ไม่ขอเข้าไปยุ่งเพียงแค่บอกให้รับทราบเอาไว้ สรุปใบสุดท้ายใบที่สิบผลสรุป หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆโอกาสทางธุรกิจโอกาสทางการงานโอกาสทางความรักนะครับ โอกาสทางการเงินและโอกาสทางสังคมที่จะเกิดกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะมีเข้ามาให้คุณนะตอนนี้แล้วนะครับนะโอกาสใหม่ๆนะ ก็ขอให้คุณนะครับ ทำใจให้เป็นบวกนะอย่าคิดลบ เรื่องราวต่างๆนะครับจากร้ายเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นดีแล้วตอนนี้นะ ไอสิ่งที่มันแย่ๆในอดีตที่ผ่านมาแอดมินก็หวังว่าตัวคุณชาวราศีกันย์จะก้าวผ่านก้าวข้ามไปเอ่อก้าวข้ามไปได้นะครับตอนนี้แอดมินเปิดไพ่มาทั้งหมดก็ยอมรับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีนะตอนนี้ รับพลังงานดีนะครับนะอย่ากุ้มใจอย่าทุกข์กับมันนะความทุกข์ความโศกที่มันมีมาเนี่ยขอให้มันผ่านพ้นไปกับปีเก่าๆแล้วกันปีนี้ปีใหม่แล้วเราก็เข้าสู่เดือนที่สองแล้วนะครับ เดือนแห่งวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักด้วยนะแอดมินก็หวังว่าตัวคุณนะครับจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยนะครับการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะดังที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายไพ่ยิปซีนะครับของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจบนะแอดมินก็ ขออาราธนาอำนาจของคุณพระศรีรัตนคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ จงดลบันดาลให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับจงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะครับทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพและแอดมินขอให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ